รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กรมธนารักษ์บริหารทรัพย์ของแผ่นดินอย่างมืออาชีพ
โรคลัมปีสกินนับเป็นโรคร้ายที่เข้ามาแพร่ระบาดในช่วงนี้ค่ะ เริ่มกระจายในโคและกระบือ สร้างความเสียหายไปทั่วประเทศ กระทรวงเกษตรจึงมุ่งตัดวงจรการแพร่ระบาดที่มีแมลงปีกแข็งและแมลงดูดเลือดเป็นพาหะค่ะ เช่นแมลงวันคอก เห็บ ยุง จึงส่งเสริมการใช้เวชภัณฑ์ยาฆ่าแมลงสำหรับเกษตรกรที่ส่งนมให้องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย หรืออสคเพื่อลดการแพร่เชื้อในฟาร์มโคนมค่ะ
ตอนนี้ก็ที่กรมปศุสัตว์เขาประกาศออกมาเนี่ยก็ประมาณ สามสิบ กว่าจังหวัดทั่วประเทศ นะครับ ก็ทุกภูมิภาคแล้วล่ะตอนนี้นะครับ ภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้นะฮะก็แพร่ขยายออกไป นะครับ ก็ทำให้โคกระบือของพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงเนี่ยป่วยเป็นโรคนะครับ
เมื่อโรคระบาดไวรัสลัมปีสกินยังวิกฤตหนักในโคและกระบือทั่วประเทศ กรมส่งเสริมสหกรณ์จึงเตือนเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมและสหกรณ์โคนมที่ส่งน้ำนมดิบให้กับสหกรณ์ทั่วประเทศ หาทางป้องกันการแพร่ของโรคลัมปีสกินค่ะ
ในส่วนของโคนมตอนนี้ยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็เพราะว่าโคนมส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยงอยู่ในฟาร์ม แล้วก็มีการป้องกันโดยการฉีดพ่น สาร สารฆ่าแมลงต่างๆนะครับ เพื่อที่จะกำจัดแมลงพาหะโรคลัมปีสกินเนี่ยในฟาร์มโคนม พอเกิดแล้วเนี่ยมันเกิดความสูญเสีย นะครับ วัวป่วยก็ทำให้การผลิตเนื้ออะไรต่างๆเนี่ยก็ชะงักไปนะครับ
ปัจจุบันอสคมีสมาชิกส่งน้ำนมดิบให้ทั่วประเทศเกือบ หกพัน รายค่ะ จำนวนโค หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ตัว ส่งน้ำนมดิบตกวันละประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ตัน โดยพื้นที่ภาคกลางมีสหกรณ์โคนมที่ส่งน้ำนมดิบมากที่สุดค่ะ สิบห้า สหกรณ์ เลี้ยงโคนม หกหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบสาม ตัว จึงต้องเฝ้าระวังการแพร่ระบาดอย่างใกล้ชิดค่ะ
คือในฟาร์มโคนมของเกษตรกรแต่ละแห่งเนี่ย เขาเป็นฟาร์มโคนม จี เอ็ม พี ที่เราพยายามพัฒนาฟาร์มโคนมให้เขาเป็นฟาร์มมาตรฐานเนี่ยการดูแลรักษาความสะอาดตรงนี้ค่อนข้างจะเข้มงวดเข้มข้น เพราะเวลาเขาผลิตนมเนี่ยเขาต้องดูแลรักษาความสะอาด ส่วนตรงนี้ครับเป็นการป้องกันในเรื่องของ โรคแมลงในโคนมได้ได้ส่วนหนึ่งสร้างความมั่นใจครับว่าพี่น้องเกษตรกรที่บริโภคน้ำนมเนี่ยปลอดภัยแน่นอนครับไม่แล้วแล้วโรคนี้นะครับมันเกิดเฉพาะผิวหนังของโคแต่ก็ไม่ไม่กระทบต่อเนื้อต่อต่อนม
โรคลัมปีสกินถือว่าเป็นโรคอุบัติใหม่ในภูมิภาคอาเซียน มีต้นกำเนิดจากทวีปแอฟริกา ปัจจุบันแพร่ระบาดไปสู่โคและกระบือ กระจายใน สามสิบหก จังหวัด ทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ ภาคตะวันตก และภาคใต้ค่ะ โดยมีโคและกระบือป่วยเป็นโรคนี้กว่า เจ็ดพันสองร้อย ตัว จึงต้องหยุดการแพร่เชื้อค่ะ
กรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยนะครับเราดูแลในสหกรณ์ผู้เลี้ยงโคเนื้อผู้เลี้ยงโคนมนะครับแล้วก็กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อต่างๆนะครับ เราก็พยายามประชาสัมพันธ์ว่าให้ระมัดระวังในเรื่องเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ ระบาดในฟาร์มของพี่น้องเกษตรกรนะครับอาจจะฉีดพ่นในเรื่องของ สารพ่นฆ่าแมลงต่างๆนะครับรักษาความสะอาดบริเวณฟาร์มเพื่อไม่ให้มันเกิดโรคขึ้นมานะครับในส่วนตรงนี้ที่จะป้องกันได้ก็คือวัคซีนตอนนี้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้นำวัคซีนเข้ามาแล้วนะครับเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการป้องกันนะครับวัวควายไม่ให้เป็นโรคที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้นโยบายไปก็คือเป็นการ ฉีดให้แก่เกษตรกรฟรีๆนะครับที่นำเข้ามาเนี่ย ทางกระทรวงเกษตรจะดูแลตรงนี้นะครับนี้ผมก็แจ้งไปสหกรณ์โคเนื้อสหกรณ์โคนมต่างๆว่าให้ประสานกับทางปศุสัตว์เพื่อที่จะ ฉีดวัคซีนป้องกันโรคนี้นะครับ
ช่วงหน้าไปติดตามดูกันค่ะว่า กรมส่งเสริมสหกรณ์ส่งเสริมให้สหกรณ์เป็นช่องทางการซื้อสินค้าชุมชนนำไปบริจาคกับโรงพยาบาลสนามอย่างไรบ้าง ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในไทยที่ยอดติดเชื้อยังสูง ส่งผลให้ต้องมีการเพิ่มจำนวนโรงพยาบาลสนาม และเร่งฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศค่ะ กรมส่งเสริมสหกรณ์พร้อมนำสหกรณ์ทั่วประเทศร่วมช่วยเหลือสังคม บริจาคสิ่งของสินค้าต่างๆของสหกรณ์เพื่อส่งเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยที่มาพักรักษาตัว และบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องทำงานหนักค่ะโดยเฉพาะช่วงนี้มีผลไม้ตามฤดูกาล อาทิกล้วยหอมทองจากสหกรณ์การเกษตรท่ายางจำกัด และสหกรณ์การเกษตรบ้านลาดจำกัดจังหวัดเพชรบุรี เงาะและขนุนจากชุมนุมสหกรณ์จังหวัดระยองจำกัดค่ะ ในช่วงสถานการณ์โควิดค่ะ ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์นำสหกรณ์ในการช่วยเหลือสังคมอย่างไรบ้างคะ
คือเราตระหนักถึงความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องและก็ประชาชนทั่วไปที่ ประสบปัญหาในเรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับ ในกระบวนการสหกรณ์นะครับก็ก็รู้สึกว่าห่วงใยตัวสหกรณ์เองก็ประสบเหมือนกันแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะสามารถตอบแทนสังคมได้ ก็คือ ที่เป็นพวกผลไม้เป็นพวกอาหารอาหารสำเร็จรูปอะไรต่างๆนี่เราก็พยายามที่จะ support ช่วยเข้ามานะครับคือตอนนี้เราก็ประชาสัมพันธ์ไปในสหกรณ์ในแต่ละภูมิภาคนะครับว่า มีความพร้อมในภูมิภาคไหนจังหวัดไหนก็สามารถที่จะสนับสนุนตรงนั้นได้นะครับ
หากประชาชนหรือผู้สนใจต้องการที่จะร่วมบริจาคโดยซื้อสินค้าของสหกรณ์มอบให้โรงพยาบาลสนามหรือศูนย์ฉีดวัคซีนแห่งใดสามารถติดต่อโดยตรงไปที่สหกรณ์แต่ละท้องที่ซึ่งจะมีบริการจัดส่งและร่วมบริจาคเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ ถ้าหากในส่วนของประชาชนนะคะ หากจะสนใจซื้อสินค้าสหกรณ์มาร่วมบริจาคไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสนามหรือว่าศูนย์ฉีดวัคซีน ตรงนี้สหกรณ์มีส่วนในการช่วยดำเนินการเพิ่มเติมอย่างไรบ้างคะ
ก็คงจะเป็นลักษณะของ ใช้บริการก็คือจัดหาสินค้าจากสหกรณ์มานะครับแล้วก็ถ้าประสงค์นะครับประสงค์ที่จะให้ไปบริจาคที่ไหนก็แจ้งได้ครับว่าสหกรณ์นั้นก็ยินดีจะจะบริการให้ไปไปสนับสนุนในเรื่องการให้บริการช่วยเหลือกันคนละไม้คนละมือครับช่วงนี้เรารู้สถานการณ์แบบนี้ มันจะต้องอีกยาวนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่เราจะตอบแทนสังคมได้สิ่งไหนที่จะช่วยให้พ่อแม่พี่น้องแบ่งเบาได้แล้วก็อย่างน้อยก็ ให้กำลังใจนะครับผู้ที่ประสบปัญหาเรื่องนี้ และให้กำลังใจกับทางบุคลากรทางการแพทย์ที่จะมาเสียสละเพื่องานนี้ครับเราก็มีส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆทางสังคมครับที่สหกรณ์จะตอบแทนได้ครับ
การร่วมกันบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสนามเพื่อดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ถือเป็นส่วนหนึ่งของพลังความสามัคคีและความร่วมมือร่วมใจของขบวนการสหกรณ์และยังพร้อมอำนวยความสะดวกให้กับหน่วยงานหรือองค์กรที่ต้องการบริจาคสินค้าอุปกรณ์ของสหกรณ์ มีเรื่องดีๆแบบนี้ชีวิตก็ง่ายขึ้นเยอะค่ะ ติดตามชมย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์สำนักข่าวไทย อสมท สวัสดีค่ะ